โอ้ สวัสดีครับ PapaGogo นะครับวันนี้เราพามาจังหวัดเลย จะพามาสัมผัสบรรยากาศ อีเวนต์ของชาวปั่นจักรยาน Rapha ห้าร้อยนะครับ Rapha นี่เขาก็เป็น Luxury Brand ของนักปั่นนะครับมีประดับ ตัวประดับรถไปนี่ก็เก๋ประมาณนึงไออีเวนต์ของ Rapha เนี่ยเขาก็ผูกเข้ากับช่วงเทศกาลคริสต์มาสถึง ปีใหม่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ไป ปั่นให้ได้ห้าร้อยโลเนี่ยวันที่สองแล้วผมเพิ่งได้เริ่มปั่นปกติเก็บห้าร้อยทางราบก็ยากอยู่แล้วนะอันนี้มาเก็บทางเขาอ่ะด้วยความรีบร้อนนะลืมเลยมั่งติดน้ำถุงมือไฟท้ายแถมรองเท้ายังมาพังอีกดูว่าในแต่ละวันของเรา จะได้สักกี่โลยกแรกครับเราเอาแค่ แยกกมศูนย์นะครับจากที่พักมาที่กมศูนย์ยี่สิบโลครับไปกลับเราก็จะได้ระยะประมาณสี่สิบกิโล โซนนี้ก็จะมีร้านกาแฟน่านั่งเยอะพอสมควรนะแวะกินกาแฟตอนเช้าร้านเพลินอย่าลืมใส่แมส ครับเริ่มต่อยกสอง โอเค ไป ครับหลังจากที่ตอนรอบเช้าแล้วเราไปปั่นกินกาแฟนะเบาๆหน่อยสี่สิบโลแต่ว่าเรามีลูปประจำของเราคือลูปห้วยกระทิงเมืองเลยนะครับมันจะวนครบรอบพอดีหกสิบกิโลเมตรนะครับระยะไต่มันก็จะอยู่ประมาณแปดร้อยกว่าๆอย่างตอนเช้าเนี่ยสี่สิบโลระยะไต่ก็แค่สี่ร้อยนะเนินไฮไลท์มันก็อยู่ในช่วงห้วยกระทิงนั่นแหละของเราเนี่ยมันจะมีลูปวนซ้ายกับลูปวนขวาซึ่งก็แล้วแต่ว่าคุณอยากจะเอาบอสห้วยกระทิงไว้ตอนเริ่มหรือว่าตอนจบแท็กติกที่เราวางไว้ก็คือเราจะไม่เค้นไปเรื่อยๆ วันแรกๆมันก็ยังไหวนะชิลแต่ต้องดูว่าวันท้ายๆจะง่อยแค่ไหน พูดถึงคนโซนนี้นะครับอาชีพของคนท้องถิ่นเนี่ยก็เกษตรกรรมแหละที่เห็นเจอเยอะๆเลยก็จะมีสวนยางนะครับแล้วก็ ปลูกข้าวรองลงมาก็ปลูกสัก กล้วย แล้วก็อ้อยนะครับการท่องเที่ยวธรรมชาติก็จะมีแค่ส่วนที่เป็น ร่องแพห้วยกระทิงน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับต้นๆของ จังหวัดเลย เกินระยะน้ำก็หมดเดี๋ยวว่าจะแวะดู กระบอกน้ำร้านจักรยานแถวนี้ไม่รู้เปิดป่ะวันคริสต์มาสด้วย ในเมืองก็มีแต่เนินดู สวัสดีครับ The Bicycle นะซื้อกระบอกน้ำแถมน้ำมาด้วยล้างให้ด้วย ไปต่อละจ้า วนกลับมาที่แยกกมศูนย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแวะเติมอีกรอบ นี่เป็น คาเฟ่ ร้านแรกที่ผมได้นั่งเลยนะ คนที่นี่เขาจะค่อนข้างรู้จักร้านนี้ดี จากปากทางห้วยกระทิงถึงที่พักนะครับก็ ประมาณสิบกิโล bad choice ว่ะ ดันมาเลือกบอสไปตอนที่หมดแรงแล้ว ปั่นแบบ safe ๆนะ แต่หนึ่งร้อยกิโลบนเขานี่ก็ยังเกินระยะไปหน่อย ไม่รู้ ว่าผลของการเลือกครั้งนี้จะพาให้อีเวนต์นี้ล่มหรือเปล่า เอาวะ ตอนนี้กำลังจะห้าโมงแล้ว สังเกตได้ว่าแพไม่เหลือแพออกละ คือ ช่วงเช้ามากๆหรือว่าช่วงที่มันพลบค่ำที่นี่ถ้าเป็นคนไม่ชำนาญทางเนี่ยการขึ้นลงเขาแถวเนี้ยอันตรายมากห้าโมงนี้จะเงียบหมดละถ้าเผื่อจะมีรถก็จะเป็นรถชาวบ้านที่เขามาเก็บพืชผลทางการเกษตรอะไรเงี้ยถึงช่วงลงเขาอันตรายไว้ก่อน วันแรกก็คงได้เท่านี้แหละได้ร้อยหนึ่งจากที่ว่าจะชิวๆนะเริ่มตึงละเราค่อยลุ้นกัน วันถัดไป วันที่สองครับยังรู้สึกร่างกายล้าๆอยู่เลยเราเลือกออกเส้นลูปห้วยกระทิงบนซ้ายเส้นเดิมครับจากรอบบ่ายเมื่อวานอากาศดีมากนะครับไม่มีแดดเลยแล้วก็อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสิบเก้าองศาเองก็เย็นๆอ่ะเย็นเย็นแหละส่วนวิวก็สวยใจขาดเหมือนเดิมครับ โอเควันนี้หกสิบตามเป้าตอนบ่ายปั่นไม่ไหวละรอลุ้นพรุ่งนี้ที ครับวันนี้ก็วันที่สามแล้วฮะ สองวันที่ผ่านมาได้ไปหนึ่งร้อยหกสิบใช่ไหมวันนี้เป้าคือต้องเอาให้ได้หนึ่งร้อย วันนี้แดดดีมากสิบโมงกว่าละไม่ร้อนเลย โอเคหกสิบเป๊ะ ครับเดี๋ยวเขาจะบอกว่ามาไม่ถึงห้วยกระทิงครับมาห้วยกระทิงต้องมาทำอะไรล่องแพดิคุณ วันนี้ก็วันที่ห้าเมื่อวานเป็น rest day ไม่ไหวจริงๆ อยากจะปั่นต่อเนื่องแต่แบบขาล้ามาก Rapha Festive ห้าร้อย เนี่ย ผมปั่นจบไปแล้วรอบนึง route เดียวกันเลย ตอนปี สองพันสิบหก จักรยานวินเทจด้วยนะ เฟรม chromoly ไม่ได้มีอะไรแบบ พิเศษอะตัวเลขทุกอย่างดีกว่าตอนนี้หมดเลย เช็คสภาพร่างกายนะครับ ตอนนี้ ยังไม่มีอาการบาดเจ็บอะไรนะ ดีกว่าที่คิดไว้เยอะ นึกว่าจะพังกว่านี้เท่ากับว่าเหลือวันนี้กับวันพรุ่งนี้ที่จะต้องเก็บอีกครึ่งทางที่เหลือ สองร้อยห้าสิบ โล เดี๋ยวจบรอบเช้าก็จะรู้ว่าไหวไม่ไหว วันนี้ก็เลือกเส้นทางนะครับ ห้วยกระทิงวนขวานะคือออกจากบ้านวนขวามาเจอบอสก่อนที่ห้วยกระทิง มาถึงสามแยกปากภูเลี้ยวไปทางท่าลี่ แล้วก็วนเข้าห้วยกระทิงเหมือนเดิม ไม่ใช่ว่าง่ายนะ เนินหลังบ้านนี่ก็ เถื่อนอยู่ พอเราเข้าบ้านปากภูแล้วเนี่ย มันแทบไม่มีจุดให้เราแวะพักอีกเลย มีเหตุฉุกเฉินอะไรเงี้ยดราม่าแน่นอน เราหวังว่าจะไม่ โอ้เย่ เนินหลังบ้าน โอเค จบเลกเช้า มาปั่น หกสิบ โล ขึ้นเขา เมียใช้ ซื้อโฟม ได้จ้า วันสุดท้ายละ วันนี้ออกสายนิดนึงนะสิบโมง ค่อนข้างหมด ปั่นเร็วปวดขา ปั่นช้าปวดตูด ตอนนี้ปวดทั้งขาปวดทั้งตูด เออ มันมีคำพูดประมาณว่าอะไรนะ วิ่งมาราธอน ยากที่สุดคือกิโลเมตรสุดท้ายฮะไอเนี้ย ปั่นห้าร้อยกิโล ประมาณอีกห้ากิโลสุดท้าย โกแก่เลย หมดทุกเม็ด โอเค เมื่อวาน ภรรยาถามเฮ้ยปั่นแล้วตัวนี้มันได้อะไรเหรอหมายถึงปั่นเพื่ออะไรอะไรเงี้ยงงไปไม่รู้เหมือนกันปั่นไหมวะโคตรเหนื่อย เออ แค่อยากรู้ว่ายังปั่นได้หรือเปล่า ตอนนี้ลูกสองภาระคนละระดับเลยซึ่งที่มาปั่นได้เนี่ยต้องขอบคุณครอบครัวมาก ขอบคุณภรรยาที่ช่วยดูแลลูกให้ ซาบซึ้งต้องตบรางวัลปั่นเสร็จไป F กระเป๋าให้เลย Limited Edition Gucci Collab Prada หรือจะเอา Balenciaga Collab Hermes หรือเอาทุกอัน collab กันเลยก็ได้ที่ตลาดนัดสี่ร้อยเก้าสิบ F ให้ทุกสีเลยเก๋ๆ